อ๋อเหรอ
หกโมงเย็นเมื่อกี้พูดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวใกล้พอใกล้ๆแล้วค่อยไปว่ากันแล้วกัน ไอ้เหี้ยนี่มันตัวเดิมนี่หว่าไอ้เหี้ย
โมโกคิวจอยอะไร นี่ยังมันตัวของตัวเดิมไม่ได้ตีแกมบิกกับไอ้ไอ้ผูเนี่ย
อืม
เนี่ยยังพูดถึงกูทำไมเนี่ย <laughs> Pay for the wine
อะไรวะ L O T P ไอ้เหี้ยอะไรวะ Black Widow คืออะไร
มันน่าจะ มันน่าจะไอ้นี่เมื่อกี้ที่กูยิงใครไม่ได้อะไรเนี่ย yes
Is Star Lord a title of the Intergalactic Empire?
<laughs>
I knew
เมื่อกี้กูฆ่าใครไม่ได้อะไรไงตี
from
มันก็เลยถามว่าเฮ้ยมึงเล่นมึงเล่นแบบมึงเล่นอะไรวะเพื่อความชิลปะวะ
Blood Axe. Your father must be a great king.
จะพิมพ์ว่าหน้า มีกูดแดนชาชาไอ้เหี้ย เจเจกูดเทิร์นชาชาไอ้สัส เฮ้ยมันกดอังเลยวะ
เสียงอะไรข้างหลังวะอ๋อได้พูดไอ้สตาร์เราข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเดดพูลมันยืนอยู่นิ่งๆงี้ย
ได้พูดเหรอได้พูดมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เดดพูลดิไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้ไอ้เหี้ยโลกิโลกิ เฮ้ยเหี้ยมันเอาสตาร์ลอร์ดมาเล่นว่ะ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัสมันมันแช่แข็งกูเหี้ยเอาคืนเลย
I feel better already.
ได้หยี กูตายนะ
อืม
เออโลกิจะตายแล้ว เดี๋ยวนั้นเราสามซับเหรอ
ใช่เมียดำไง
I have many faces.
เอ๊
อุ้ยเหี้ย
นี่ได้พูมันทำอะไรกูวะอ๋อได้พูมันไอ้เหี้ยล็อกออนกูไอ้สัตว์กูว่าทำไมกูทุบแล้วกูเจ็บเรื่อย
โอ้ยเหี้ย
I am ready to put on a show.
แม่ง
The enemy is here.
อันตีขึ้น ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่มีอันตีคืนสักตัวเลยเหรอไอ้สัตว์
Fine. Don't mind me or anything.
อ๋ออดัมอดัม อดัมเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย
กูจะว่าแกมบิดมันแกมบิดฝั่งนู้นไม่ใช่แกมบิดไอ้โลกิฝั่งนู้นกับแกมบิด <laughs> เรียบร้อยสัตว์มันเก็บไปแล้ว ไอ้เหี้ยคนไทยเนาะของอึมอะ
โอ้ยเหี้ยไอ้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 เหี้ย แม่งไม่ตายวะไอ้สัตว์
ตายแล้ว
Require some aid.
ใกล้มีอันตีละ
Good to see you can back up all that bravado.
ไอ้โลกิใช้ไอ้ร้านไปแล้ว
นะฮะ
นะโอ้ยเหี้ยเลไซไอ้เหี้ยติงเลไซ
โลกิโลกิ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเหี้ย
คนคนไทยดิ
นะฮะ
<coughs> ลองพิมพ์ไปดิอึมจริงเปล่า
ควงอึมอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบ
อึมจริงเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวจบแล้วชนะกันเนี่ย ควงอึมอะ เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยมึงรู้ว่าไอ้เหี้ยควงอึมแม่งกดแช่กูไอ้เหี้ย
กูพิมพ์เลยตีนี่ <laughs> เอาไว้
อึมจริงเปล่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งแม่งเอาจริงไอ้เหี้ยกดดี <laughs> กดดีมัน แล้วก็เอาจริงคืนบ้างไงฮะ
<coughs> มันสามซับแล้วตี <coughs>
Remy LeBeau has pulled some impressive ass.
อ่าคนไทยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่คนไทยด้วยว่ะตี <laughs> ไอ้เหี้ยมูลลูนไอ้เหี้ยทำไมมันด่าเหมือนตอนกูเล่นเรนโบว์เลยวะไอ้สัส ไอ้เหี้ย มันด่าเหมือนตอนกูเล่นเรนโบว์เลยสัส แคปไปก่อนเนี้ย
มันด่ามึงอะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฝั่งนู้นอะไอ้ไอ้โจ๊กเกอร์สักอย่างมันเขียนมูลลูนเลยนะตีไอ้เหี้ยมันมันด่ากูเหมือนตอนเล่นเรนโบว์เลยวะไอ้สัส มึงมาเล่นมึงมาจากเรนโบว์ปะเนี่ย ตีมันมันเอาจริงแล้วตีมันเปลี่ยนไปท็อกไอรอด
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยโลน่ามันขึ้นไปข้างบนเลยสัส
I am ready to put on a show.
Hey, Chad! Someone clip this!
ขอยาวเลย
กูโดนน็อกไอยิงเข้าหัว
I've got enough mission areas already. Quantum magic.
อ่านั่งตึงรอตอนเนี้ย
I require some aid. I am Asgard's might!
ลูน่าไปไหนละ
ไอ้เหี้ยบุญไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วสวย
Spice it up. Raise a toast in celebration. They hitting real hard. Just who Gambit was looking
เฮ้ยระวัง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 ไอ้ไอ้เหี้ยสตาร์ลอด
ตัวใครวะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยโห ตายหาหมดเลย
ตายแล้วตายแล้วกูซ่อนแล้ว
โลกีโลกีไอ้เหี้ยแต่เพื่อนเราตายหมดเลยอะไอ้เหี้ย
แต่ได้แค่นี้วะ กูฆ่าตลอดเลยเมื่อกี้
โลกีแม่งก๊อปสตาร์ลอด
ไม่อดัมมันมีชุบนี่ โอ้ยเฮียอดัม
ระวังนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันจะ ulti สตาร์ลอดอีกทีนึงนะ
They got me good! I can use a hand! And maybe a foot!
อุ้ยสวย
I am ready to put on a show.
ยังไม่ตายตี
ตาย
โอเค
โอ้โห เฮ้ยอดัมเกิด
Enemy is here.
Second chance is over.
โอ้โอ้
โอ้แม่งเอ้ยลมยิงหมดคนเลยสัส
I've become vulnerable.
อุ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห ชิบหาย มันตัดโดนตัดท่าไม่ตายเหี้ย
เริ่มเอาจริงแล้วอะ ไอ้เหี้ยนั่นนะเอาจริงเลยไอ้เหี้ยฮอกอาร์น่ะ ของแท้ไอ้เหี้ย เฮ้ยสวยตี
ดูหน้ามันตาย ตายโอ้
It's clobbering time!
โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยฮอกอาร์มันอันเตีย
อืม
กูอยู่รถกูอยู่รถกูอยู่ซ้าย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  ไปแค่นี้ว่ะ
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ทันอ่ะจะปิดไม่อันตีวะไอ้เหี้ย ทำไมกันทำไมอันติทำไมแค่อันติไม่อันติ โอ้เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยกระบิดแม่งมีอันติไม่กดไอ้สัตว์ เก็บไว้ เหี้ยหลอดฟาร์มิ่งไอ้สัตว์ โง่ชิบหาย
<laughs> อยากให้เอาจริงเกินเลย
เมื่อกี้มึงรู้เหรอเมื่อกี้
Far beyond your feeble comprehension, boy.
I am the mutant master of magnetism, not some child's toy for finding lost coins on the beach.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Sounds easy. Which means it's probably not, right?
You're about to find out.
โอ้ยพี่ฮักกูจะตายแล้วไอ้สัตว์โอ้โหเรียบร้อย
Healing for my friends.
Hey, Chad! Someone clip this! A winning hand!
เลยตายแล้วสวย
Turn around!
I am ready to put on a show.
ไม่เอาไอ้อยู่ไหนวะ
ฮอกอายอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนลูน่าสโนฆ่าตายไอสัตว์คือเหี้ยอะไร เหี้ยลูน่าไม่อย่างแบนเลย
เดี๋ยวนะโลกิมันแม่งยิงอยู่บนนี่ชิวๆเลยอะจริงๆตีกวดกวดตีควรเปลี่ยนตัวปะมีโลกิอะ
Your powers are mine!
มันกอบอีกไอ้เหี้ยมันกอบตลอดตีลอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถอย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 
เชอแม่งไอ้เหี้ย คนบินแล้วมันกากเกินอะเด็กไอ้เหี้ย งั้นก็ชนะไปละ
I am ready to put on a show!
แม่งลูน่าตี
Never miss.
แค่นี้ไว้เหี้ย
เล่นซักกันทีแม่งเล่นเล่นไอ้เหี้ยส้นตีนนี่ สามซับสามแทงแม่งไอ้เหี้ย ศึกศักดิ์ศรีเหี้ย
แต่พอดูมันได้เปรียบไปเยอะเลยว่ะ <laughs> ดูทรงละ
เขามีโลกิอ่ะ เรามีอดัมอ่ะเหี้ย
ใช่ไงถึงบอกไง ฝั่งนู้นมันได้เปรียบไปเยอะไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้วโอ้ย ต้องเข้า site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 
โอ้
ดูหน้าตาย
หน้าตาย เข้าไปตาย
มันทีพีมันทีพีมา มันก๊อปไปดำมันก๊อปไปดำ มันก๊อปไปดำมันก๊อปไปดำ สวยตีก็สวย
แม่งยังไม่ได้ไซส์สักทีวะไอ้เหี้ย
มันเอาเดดพูลเดินอยู่ใน site เนี่ย
เดี๋ยวถอยมาเฮ้ยสวย
เฮ้ยยังไม่ตายโอ้โหนิดเดียวแม่งโดนหนีตีมันไม่ตาย
ยืนใส่ไม่น่าไหวไอ้เหี้ย
ไม่แค่นี้ว่ะ ไอ้เดดพูลมันโดดอยู่ใน site เนี่ย แต่
ว่าไอ้เหี้ยปิงมากกว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปิงแม่ง เราไม่น่าไปพิมพ์คุยกับแม่งเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยว
damage ฝั่งแม่งโหดไปเราเยอะ
You can't expect to win them all.
พิบซีนายแล้วเราไม่ได้ซีนายนี่อ่ะ
มี ทั้งทีมมี damage กูคือคือกูตัวเดียวอะไอ้เหี้ยแล้วพวกเหี้ยนี่แม่งกดมาสาม sup อะ
อืม